สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ เรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะมา มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ราศีมีนลัคนามีนเนาะและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ค่าครูเราทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วเนาะ ใบแรก Ten of Cups ช่วงนี้มีความสุขนะ อุดมสมบูรณ์เนาะอยู่กันพร้อมหน้าพี่น้อง ลูกหลาน พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ เป็นไพ่สิบถ้วยเนาะไพ่ของครอบครัว ไพ่ของการมีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขนะคะได้กลับมาอยู่กับครอบครัว ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ หรือมีใครบางคนเพิ่งแต่งงานหรือเปล่า เพิ่งแต่งงานได้ได้ย้ายไปอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น เออ ได้กลับมามีสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นแบบแบบครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ Seven of Swords Seven of Swords เป็นลักษณะของคน ทำอะไรลับหลังเรา หน้าไหว้หลังหลอก ไว้ใจไม่ได้ ลักเล็กขโมยน้อย ไม่เราก็เขานี่แหละทำแบบนี้ คือทำอะไรลับหลัง เนาะ ระวังความลับจะเปิดเผยนะคะ Seven of Swords มันเป็นลักษณะของ เอ่อ เงินใต้โต๊ะก็ได้ เงินประกัน อะไรที่มันสุ่มเสี่ยง หรือต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการประชันขันแข่ง อืม นะคะ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์เดินทางก็ได้นะคะ ถ้าพูดถึงถ้าถามถึงในเรื่องของการเดินทาง ทางไกลต่างประเทศ ถ้าวางแผนเอาไว้มีเกณฑ์ได้ไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังขโมยขโจร คนไว้ใจไม่ได้ หยิบลักเล็กขโมยน้อยอ่ะ เออ อย่าวางอะไร เผลอตกหล่นเนาะ มันจะสูญหายนะคะ อย่าเผลอวางอะไรที่มันไม่เป็นที่เป็นทางมันจะสูญหายเนาะ อืม อือหือ Queen of Pentacles การเงินดีนะเนี่ย การเงินดีขึ้น การเงินมั่นคง รอเงินจะได้เงินนะคะ มีเขาเรียกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ เก็บเงินเก่ง เก็บเงินได้เนาะเป็นคน เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ในตัวเอง เนาะเป็นคนที่แต่งตัวไม่เยอะนะ เรียบหรู เรียบหรูดูแพงอะ่ะเออ แต่งนิดแต่งหน่อยก็ดูดีขึ้นมาแล้วนะคะ การเงินความมั่นคงในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะเออ Queen of Pentacles นะเป็นคนที่บริหารจัดการ งานเงินได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานอะไรก็จะบริหารมันได้ดีนะคะ และช่วงนี้เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนอาจจะมีเงินที่ได้มาจากการ ที่มาจากความเสี่ยงอะการพนันความเสี่ยง Seven of Swords เนาะ มา โอ้อัศวินถือเหรียญการเงินจะมั่นคงจริงด้วยเนาะอัศวินถือเหรียญมันเป็นเงินที่มาจากสถาบันทางการเงิน การอนุมัติการกู้ยืม เครดิตอ่ะเหมือนเราอนุมัติเอาไว้รอ รอในเรื่องของเอ้ยเหมือนเรายื่นเอกสารเอาไว้รอในเรื่องของการอนุมัติกู้เงินเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินเออกำลังจะได้เงินก้อนนี้เข้ามานะคะ คือเงินก้อนนี้มันจะเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคงและเป็นก้อนใหญ่ด้วยนะคะทำให้ชีวิตเรามั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ Three of Pentacles จริงด้วยเออการต้องเซ็นสัญญาการว่าจ้างการอนุมัติ รอในเรื่องเงินก้อนนี้อยู่มันกำลังจะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะคะรอเซ็นสัญญารออนุมัติรอกู้ยืมกู้เงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินน่ะเออ นะคะหรือบางคนอาจจะ เซ็นสัญญาว่าจ้างในเรื่องของงานมีหุ้นส่วนเพื่อนร่วมหุ้นคนร่วมทุนมากกว่าสามคนขึ้นไปนะคะ ร่วมกิจการทำกิจการร้านค้าร่วมกันนะคะก็เติบโตมั่นคงนะคะ Four of Cups นะคะ Four of Cups เป็นลักษณะของการหยุดการนิ่ง เนาะ การนิ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืมเหมือนคุณเองคุณ นิ่งเพื่อรออะไรบางอย่าง นะคะ อืมใช้สมาธิใช้สติกำลังใช้ความคิดอยู่นะคะ มันหยุดมันนิ่งมันรอมันรออยู่ รอในการตัดสินใจหรือหรืออยากใช้สมาธิกับตนเองเยอะๆอยากมีสติอยู่กับตนเองเยอะๆอยากคิดอะไรนิ่งๆคนเดียวเยอะๆในช่วงนี้ก็ได้นะคะ อืมไพ่ The Hierophant ไพ่พระเนาะ ไพ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ขอพรอะไรไว้ พรที่อธิษฐานกำลังจะสำเร็จเร็วๆนี้นะคะ การอธิษฐาน การขอพร หรือความเป็นในเรื่องของการเรียน การเรียนรู้ การศึกษา เพราะไพ่ The Hierophant เป็นลักษณะของคนที่มี มีความเป็นครู มีความเป็นนักปราชญ์ มีความเป็นผู้รู้เนาะ เป็นหมอแพทย์พยาบาลก็ได้ หรือเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ตรงไหนก็มีผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา สนับสนุนนะคะ ให้การช่วยเหลือคุ้มครองนะคะ ในเรื่องของของความรักความสัมพันธ์อะเป็นเหมือนแบบ เอ่อผู้ใหญ่ตกลงเจรจา ผู้ใหญ่ คุยกัน แล้วเขาเรียกว่าเกิดเป็นครอบครัวขึ้นมา เหมือนถ้าใครกำลังศึกษาเรียนรู้ใจกับใครอยู่ ในช่วงนี้อาจมีเกณฑ์ได้ได้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้ไปคุยได้ไปไปเจรจากันในเรื่องของการมีครอบครัวนะคะ The Moon The Moon ในช่วงนี้ เอ่อ The Moon มันเป็นเหมือน เหมือนความกังวลใจที่อยู่ภายในใจลึกๆที่คุณซ่อนเอาไว้ ตอนนี้มันผุดขึ้นมาเป็นความกังวล นะคะ หรือความกลัวความวิตกในช่วงเวลากลางคืน หรือเอางานกลับมาทำในช่วงกลางคืนก็ได้สำหรับคนที่มีงานเยอะเนาะ งานเยอะงานมากงานทำไม่ทันเนาะ หรือกำลังใช้ความคิดใช้จินตนาการ ออกแบบสร้างสรรค์อะไรอยู่ นะคะ หรือเป็นลักษณะของของสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ The Moon มันเป็นลักษณะของสิ่งลี้ลับ สิ่งลี้ลับ สิ่งมองไม่เห็นเจ้าที่ก็ได้นะคะ เออ เจ้าที่ อืม ช่วงนี้อธิษฐานไหว้เจ้าที่ก็ดีนะคะ ท่านจะให้ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ อธิษฐานบอกกล่าวท่านนะคะ แล้วความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ช่วงนี้เซนส์แรงเนาะ The Moon เป็นลักษณะของแบบคนราศีมีนด้วยเนาะ The Moon เป็นลักษณะของคนที่มีเซนส์แรงเซนส์แม่น หรืออาจจะเห็นอะไรในช่วงกลางคืนก็ได้ Death โอ้ มาพร้อม Death ว่ะ เออ Death หมายถึงการจบเนาะ อืม การจบ อุปสรรคปัญหา ช่วงนี้คุณมีเซนส์นะ หรืออาจจะเห็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถึงจะมีเดทก็เถอะ เออ อืม มีเกณฑ์ได้ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามาเนี่ยเงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ หรือจบความสัมพันธ์เดิมๆแล้วเริ่มต้นใหม่เออเด่นเป็นลักษณะของการจบอะจบสิ่งเดิม จบเรื่องเดิมจบอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะหรือช่วงนี้ถ้าไม่สบายใจเนอะ ทำบุญอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอ่ะอืม เอ่อกู้ภัยโลงศพผ้าห่อศพอะไรแบบนี้บริจาคหรือโอนเงินทำบุญและอธิษฐานขอพรให้เรา มั่งมีสีสุขมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงิน นะคะ ขออีกใบหนึ่ง อือหือสิบเหรียญเริ่มด้วยสิบถ้วยจบด้วยสิบเหรียญนะโอ้ยเอาไงเห็นไหมอธิษฐานดีๆนะเออขอดีๆนะเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา สิบเหรียญเป็นลักษณะเงินทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์มรดก นะจากครอบครัวนะคะเหมือนคุณกำลังจะได้ได้รับมรดกอะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือคุณเป็นคนที่มีครอบครัว support สนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน นะคะกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่ ตกมาสู่มือคุณเนาะหรือเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารอะไรเนี่ยเกี่ยวกับการอนุมัติการกู้ยืม ขายที่เหรอ ขายที่ก็ได้นะมันเป็นลักษณะของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อ่ะจะได้เงินก้อนใหญ่กลับมานะคะ อืมเดี๋ยวเราขอพี่ไพ่ สำรับนี้ช่วย แนะนำบอกกล่าวเนาะมีเรื่องใดที่อยากแนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนนะคะเราขออีกสามใบนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีนะเนี่ย สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญสิบถ้วยอ่ะเออมีความอุดมสมบูรณ์มีครอบครัว support หนุนหลังสนับสนุนในเรื่องของการเงินดีนะคะอืม ขอสามใบนะคะให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีน นะ หกสิบห้า หกสิบห้าเป็นลักษณะของครอบครัวดูแลเห็นไหมเราเปรียบเสมือนบุตรหลานเนี่ยเรามี มีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสนับสนุนดูแลคุ้มครองให้การเลี้ยงดูอยู่ตลอดเวลานะคะมองเห็นเราเป็นเด็กตลอดเวลานะคะและท่านก็คอยเลี้ยงดูปูฟักเราอย่างดีนะคะครอบครัวอบอุ่นครอบครัวดีนะคะ ใบนี้มันเป็นลักษณะของการ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เหมือนเรากำลัง ช็อปเนาะกำลังช็อปนี่ช็อปนั่นน่ะเออเห็นของเซลล์ไม่ได้เลยเราเนี่ยเออเห็นของลดราคาไม่ได้เลยพุ่งตัวเข้าไปตลอดเวลาเห็นไหมเนี่ย เห็น ลดราคาปุ๊บเราจะพุ่งตัวเข้าไปอยากซื้ออยากช็อปอยู่ตลอดเวลานะคะ ชอบของเซลล์ ใบที่เจ็ดสิบเอ็ดมันเป็นลักษณะของการ จริงๆแล้วมันต้องเป็นหนีร้อนไปพึ่งเย็นใช่ไหมแต่อันนี้มันหนีร้อนไปพึ่งร้อนกว่าเพราะฉะนั้นจะ ตัดสินใจทำอะไรให้คิดให้รอบคอบเนอะบางทีที่เราคิดว่าช่องทางนี้มันน่าจะดีแต่บางทีมันไม่ดีมันหนักกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไปให้ศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด นะคะโอเคนะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนอะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังเนอะได้สิบเหรียญมาครองอย่างง่ายๆได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเพราะดวงคุณเนี่ยมีเงินตั้งแต่ Queen of Pentacles แล้วการเงินกำลังจะดีขึ้นกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาครอบครัวดีนะคะครอบครัว support ดูแลเนาะครอบครัวเลี้ยงดูอย่างดีนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ